ของเดิม
ของเดิมนะ ตรงเนี้ย
อืม
ก็เปลี่ยนไปสองครั้งละนะครับ ครั้งแรกใช้บรรทุกบรรทุกหนักแหละ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนไปมันดังครับ มันดัง สวัสดีครับ พบกับผมและพี่ชายอีกแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
เจอเมื่อมีปัญหา
แฟนแฟนแฟนๆซิมโคร
โอเค มาดูกันดีกว่า
สด
อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วมาดูกัน
น้ำหนักมากมันแยกออกจากกัน
พอมันลง
ถ่ายตรงนี้ด้วย
พอมันลงแล้วครับ รถผมมันหนักอะเนาะ ก็เนี่ยพอ พอ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย พอไปใช้งานเนี่ย มันแตกเลย
แยกออกจากกันน้ำน้ำหนัก
แยกออกจากกันเลยครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงล้อเนาะ นี่เป็นล้ออ่านี่โผล่
อ่าล้อใช่ล้อด้านนอก
โผล่มาเนี่ยคือล้ออยู่นี้นะ อันนี้เป็นลูกปืนล้อด้านนอก
ล้อด้านนอกล้อด้านนอก
ด้านนอก มันเป็นลูกปืนแบบนี้
ใช่ตลับ อ่ากรงนก
กรงนกครับจาก
อ่า
อันนี้จากเยอรมันแล้วเนาะของเยอรมันละ
อ่าเยอรมันใช่เยอรมันใช่
มันเป็นแตกงี้เลย ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ถือว่าดีที่สุดอ่ะนี่นี่ตรง
อ่า นี่นี่มันดีสุด มันแตกครับ เนี่ย แตกงี้เลย จริง นี่ล็อตหลังเนี่ย ผมเพิ่งเปลี่ยนไปทริปเดียวเอง วิ่งไป
คลิปเดียวใช่
เปลี่ยนเสร็จแล้วก็วิ่งไปหัวหิน ก็ดังอย่างนี้อีกเนี่ย เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เลยต้องหาวิธีแก้นะครับ ตอนนี้ก็พี่ชายก็ได้
ผ่าดู
ผ่าครับ
ดูแล้ว ผ่าดูแล้วมันมันกินด้านในมันเป็นร่อง
อย่างนี้เลยเหรอพี่มันอ๋อนี่เราผ่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อ่ามันกินมัน อ่าใช่ใช่
แล้วมันเป็นไง
ผ่าดูว่ามันมันมันเสียหายจากอะไรบอกผมปรากฏว่ามันรับน้ำหนักไม่ได้
อืม ปรากฏว่าลูกปืนตับเนี่ย
อืม
ลูกปืนกรงนกเนี่ย รับน้ำหนักไม่ได้
ใช่รับน้ำหนักไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนเป็น
เนี่ยเบี้ยวเลย เสื้อแตก เสื้อบิด บิดเลย นี่ทริปเดียวนะ นี่ทริปเดียวเลย
เดี่ยว
กรุงเทพหัวหินครับ ทริปเดียว ก็ พี่ชายก็เลยโมให้ใหม่
ใช่เป็นอย่างนี้
เอานี่เลยครับ
อันนี้
ลูกปืนอย่างนี้เลย นี่ นะ สองอันสองตับยัดเข้าไปเลย
ใส่ไปในนี้ ใส่ไปในนี้
อ่า
ใส่เข้าไปนี้อ่า
แล้ว อยู่ไหมพี่ชาย
ก็ต้องเนี่ยแหละก็อยู่ที่ ต้องลองแล้วล่ะ
อ่า
ต้องลองต้องลอง
นะ
ก็คือเหมือนเหมือนคิดครั้งแรกว่ามันจะสำเร็จไหมก็ต้องลอง
ครับ เนี่ย
น่าจะน่าจะดีกว่าเดิม
เนี่ยใส่ไปสองตับเลยครับ
ใช่น่าจะดีกว่าเดิมทั้งหมดสาม
เนี่ย มันมีด้านในอยู่แล้วแบบเนี้ย
ด้านในอ่าด้านในแต่นอกนี่คือรับน้ำหนักเลยสองตับ
ครับ อันนี้ก็เป็นสองตับอ่ะ
อ่าวานเสื้อใส่
คว้านเสื้อเข้าไปใส่นะ
อ่าตรงนี้ด้านนอกก็มีซีลเหมือนเดิม
ครับ
ซีล ซีลเหมือนเดิมป้องกันฝุ่นฝุ่นเหมือนเดิม
อ๋อกันเข้าเหมือนเดิม
ใช่ซีลเหมือนเดิมซีลอยู่ได้เหมือนเดิม ล้างเข้าไปแล้วมีตัวล็อกล็อกไว้ก็มีปลอกยันด้านใน
อืม อ่ะ โอเค
อ่าต้องก็ลองให้เสียลองแล้วคันนี้ <laughs> ให้เสียลองดู
ครับผม
ก็
นี่นี่นี่
เดี๋ยวนี่มีโปรเจกต์สองอีกถ้ามันไม่อยู่ก็
โปรเจกต์แรกก็ไอไอกรงนกเมื่อกี้
นี่
อันนี้
ลงนก
นี่ แบบนี้นะ นะเราเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ปุ้มสองตับเลย
อ่า
เอาไม่อยู่ก็ให้มันรู้ไป
ไม่ได้ ไม่อยู่ก็อย่างงี้
ถ้าไม่อยู่อีกนี่พี่ชายเอาอย่างนี้ใส่เลยนี่สิบล้อป่ะครับเนี่ย
นี่เลยเนี่ย สิบล้อ
ลูกปืนสิบล้อมั้งเนี่ยอ่าว่ากันครับเดี๋ยวไปลองดูแล้วไปเทสดู
ใหญ่มาก ว่ากัน ครับ
ว่ามันได้ไหมนะสองตับ
อืม
กับรถพิงกี้
อ่าแต่ว่าจะเปลี่ยนกรงนกต้องมีลูกปืนต้องมีเครื่องมือตีหน่อยนะ
อ่าถ้าเราจะเปลี่ยน
กรงนกเนี่ยต้องมีลูกปืนตี
กรงนกต้องมีลูกปืนนะนะแกทำมาอ่า
อ่าเครื่องมือเค <laughs> รื่องมือสำหรับตี ตี ตีเข้าตีออก
ครับ
เพราะว่ามันบางไงมันบางแล้วมันตีโดนนิดๆหน่อยๆก็เสียละ
อืมโอเค
มันโดนนิดๆหน่อยๆก็เสียแล้วมันจะมันบางมากกรงนกใช้ค้อนหรือว่าใช้เหล็กตีมันก็เสียหายไง ก็เลยต้องกลึง
ครับ
ไฟเบอร์มาตี
ดีอ๋อ
ไฟเบอร์ตีกันเสียหาย
ครับ โอเคเดี๋ยวไปลองดูครับขอบคุณครับและพบกับผมใหม่นะครับสวัสดีครับพี่ชาย
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ